คลิปนี้เป็นการบันทึกความทรงจำในการเที่ยวและดูงานต่างประเทศ ในช่วงปี 2540 ถึง 2562 ทั้งใกล้และไกล ซึ่งทุกครั้งจะเริ่มต้นจากภูมิลำเนาคือจังหวัดอุบลราชธานี และความทรงจำนี้จะไม่ได้เรียงตามลำดับเวลาที่เที่ยวหรือดูงาน คงจะเริ่มต้นจากประเทศเพื่อนบ้าน คือประเทศลาวที่ไปเที่ยวปากเซ ปากซอง สะหวันนะเขต เวียงจันทน์ และก็ท่าแขก ตามด้วยเวียดนามซึ่งไปเที่ยวมา2ครั้งเมื่อปี 49 กับปี 62 โดยทางรถยนต์ไปเมืองเดียวกัน เวดานังฮอยอัน แต่เชื่อไหมเจริญขึ้นมาก จากนั้นลงไปทางใต้ของประเทศไทย มาเลเซีย สิงคโปร์ในปี 47 โดยรถยนต์ และในปี 55 โดยเครื่องบิน เป็นการไปเที่ยวและศึกษาดูงาน จะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนมาก เพราะไปเที่ยวทั้งสองครั้งในจุดเดียวกัน ไปเมืองจีนถึง 4 ครั้งในปี 40 54 54 และก็ 62 ไปปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ นานกิง ในรูปแบบของการดูงาน เที่ยวติดตามนักศึกษาทุน ของสปท.ไปเกาหลีใต้ 2 ครั้งเมื่อปี 57 และปี 61 ทั้งสองครั้งเป็นการย้อนรอยเดิมแตกต่างกันแต่สภาพอากาศเท่านั้น ประเทศญี่ปุ่นไปมาล่าสุดเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2562 ช่วงใบไม้เปลี่ยนสี เป็นประเทศในฝันที่ต้องไปชม ไปและคุ้ม ทางตอนเหนือของเกาะฮอนซู เพลิดเพลินกับธรรมชาติ และความเจริญก้าวหน้าของประเทศญี่ปุ่น อีกประเทศที่ไปอยู่นานถึง 16 คืนเมื่อปี 51 ที่ประเทศนิวซีแลนด์ เพื่อฝึกภาษาขณะเรียนป.เอกบริหาร เรียนที่ไครสต์เชิร์ช พักกับ host family รวม 16 คืนด้วยกัน แถมได้โอกาสเมื่อมีโอกาสพักเรียน บินไปเยี่ยมเพื่อนที่เวลลิงตันอีก 2 คืน การเดินทางไปกลับกว่า 20,000 กิโล โดยแวะต่อเครื่องที่ไทเป และดูงาน 4 ประเทศในยุโรปเมื่อปี 54 กับธนาคารออมสิน บินจากประเทศไทยกว่า 9,000 กิโลลงแฟรงก์เฟิร์ต เยอรมัน จากเยอรมันมุ่งสู่อัมสเตอร์ดัม เนเธอร์แลนด์ จากนั้นก็เข้าสู่บรัสเซลส์ประเทศเบลเยียม ออกจากเบลเยียมเข้าสู่ปารีสฝรั่งเศส และจากนั้นก็กลับสู่ประเทศไทย ซึ่งสื่อนี้ผมมีความมั่นใจว่า จะช่วยทบทวนความจำซึ่งสักวันหนึ่งเราอาจจะลืมเลือน ซึ่งรูปภาพบางส่วนได้เก็บสะสมไว้ในสื่อมัลติมีเดีย และก็ สื่อโซเชียล โดยเฉพาะ Facebook ส่วนตัววีรพงษ์ไตรศิวกุล พร้อมทั้งได้เขียนวิเคราะห์มุมมอง เชื่อว่าจะเกิดประโยชน์กับท่านที่สนใจอย่างแน่นอน